ก็เป็นไก่หนึ่งตัวนะครับที่นะครับตัดสินใจไปชนแต่ไม่มีใครรู้นะว่าผมเอาฉลามดำไปชนตอนแรก เพราะว่า นี่คือฟังไว้นะครับฉลามดำเนี่ย ผมไม่มีแจ้งรูปแจ้งส่งรูปให้โปรโมเตอร์คนไหนนะครับที่เอาไปเปรียบที่ได้คู่ล่าสุดเนี่ย ไม่มีใครรู้นะว่าผมเอาฉลามดำใส่รถไป นะครับไม่มีใครรู้นะว่าผมเอาฉลามดำใส่รถไปขนาดเอาไปเปรียบ ก็ยังไม่ไม่ ไม่มีใครรู้ทันนะว่าเป็นฉลามดำ นะครับ ผมเอาอีกหลายตัวไปเปรียบแต่ตัวที่ผมจะตีนะครับผมก็ เวลาเปรียบไก่แล้วก็เช็ค รายละเอียดข้อมูลนะครับคนตัวที่เราจะดูก็ดูรายละเอียดประมาณคร่าวๆก่อนแล้วเราก็มีตัวในใจที่เราจะตีอยู่แล้วนะครับ ฉลามดำเนี่ยผมว่าช็อกนะทุกคนช็อกแน่นอนไม่มีใครรู้หรอกตอนเปรียบว่าผมเอาตัวไหนลงไปไปรู้เอาไปเปรียบนะครับ จะมีแค่นะโปรโมเตอร์พี่เบสแค่พี่เบิร์ดแค่แกเอะใจนะครับแต่แกก็ไม่พูดอะไรวันนั้นนะครับนู่นได้คู่แล้วถึงรู้กันนะครับแต่ตอนเปรียบไม่มีใครรู้หรอกว่าเป็นไอ้ฉลามดำนะครับเพราะว่า ไก่มันย้ายค่ายซื้อขายกันจริงๆแล้วนะครับแล้วก็ ไม่คิดว่าจะเอาไป เปรียบตี คงคนคงไม่คิดว่าจะเอาไปเปรียบตีนะ นะครับแล้ว เราก็ไม่ได้บอกใครแล้วเราก็ไม่ได้แจ้งสนามไหนด้วยว่าเราจะตีต่อนะครับและว่าเราจะตีต่อหรือว่า ทาง สิริมงคลใจฟาร์มเขาจะตีต่อผมว่าทุกคนก็ช็อกอะนะครับคือช็อกอะ ช็อกแน่นอนครับ พอรู้ว่าเป็นฉลามดำนี่ช็อกแต่แพ้ชนะเราไม่รู้หรอกว่าแพ้ชนะยังไงแต่คือ นี่เขาเรียกว่ากลยุทธ์ของเพชรนำโชคนะครับการเปรียบไก่ ไม่มีใครรู้หรอกว่าผมจะเอาตัวไหนตีนะครับ ผมส่งรูปไปผมจะตีหรือไม่ตีอันนั้นมันเป็นสิทธิ์ของผมมันเป็นสิทธิ์ของผมนะครับนี่คือ เพชรนำโชคยุคใหม่นะครับรู้จักไว้นะครับเพชรนำโชคยุคใหม่นะครับเปรียบไก่นะครับเปรียบไก่